ออกไปครั้งแรกเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยยังการเผยแผ่ต่างประเทศยังถือว่าเป็นช่วงที่ยังใหม่ยังยังใหม่อยู่และเราก็ใหม่นะ แต่ว่าพอได้ออกไปจริงๆแล้วเนี่ยนะ เราได้ ถูกเค้นศักยภาพนะถูกเค้นศักยภาพออกมา ไปเริ่มเริ่มใหม่ๆเนี่ยนะก็ไป ศึกษาดูงานอยู่ก่อนสองปีประมาณสองปีที่ซิดนีย์นะ พอได้ประสบการณ์เห็นการทำงานการเผยแผ่ได้สักระยะหนึ่งนะสักระยะหนึ่งก็ หลวงนาสุธรรมโมท่านก็ สั่งให้ไปเป็นหัวหน้าศูนย์นะที่ ดับเบิลยู เอ ก็คือ Western Australia นะ ก็ได้รับ หน้าที่เป็นหัวหน้าศูนย์นะเป็นหัวหน้าศูนย์ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ยังไม่เรียกว่าวัดเพราะว่าเรายังไม่มีสถานที่ที่ถาวรนะก็ไปเป็นหัวหน้าศูนย์อยู่ ประมาณสองปีนะประมาณสองปี ในช่วงระยะเวลาสองปีมันเป็นเปรียบเสมือนกับ เราเป็นมีจุดเริ่มต้นคล้ายๆกับ บ้านธรรมประสิทธิ์ที่เป็นที่รวมคนนะรวมญาติโยมสาธุชนนะ ก็ใช้เวลาในการรวบรวม ญาติโยมสาธุชนเนี่ยประมาณ สามปีนะประมาณสามปี ในสามปีนั้นเราก็ได้รวบรวมนะรวบรวมทั้ง ญาติโยมสาธุชนและก็รวบรวม ปัจจัยนะรวบรวมปัจจัยเพื่อที่จะ สร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมถาวรนะหรือว่า หลวงพี่เลยมี นโยบายคือชวนญาติโยมเนี่ยนะชวนญาติโยมนะเก็บสะสมปัจจัยนะสะสมปัจจัยเพื่อที่จะได้ซื้อที่นะซื้อที่ขยายขยายวัดนะ ก็ญาติโยมก็จะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเราตั้งหลักอยู่ที่ ที่ศูนย์นะที่ศูนย์นะญาติโยมพอรู้ว่ามีพระมามี วัดพระธรรมกายมานะเขาก็ชักชวน พวกเพื่อนฝูงมามากันนะจากนั้นทีมก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะทีมก็ค่อยใหญ่ขึ้นนะจนกระทั่ง ผ่านไปประมาณ ห้าปีประมาณห้าปี ก็ เวลานั่งปฏิบัติธรรมกันเนี่ยนะศูนย์มันเล็กนะก็นั่งกันเข่าชนเข่านะเข่าชนเข่านะ จึง ปรารภกับญาติโยมที่มากันเนี่ยว่าเราอยากจะ หาที่ที่มันกว้างกว่านี้นะ ก็หลังจากนั้นก็ เริ่มหาที่กันนะเริ่มหาที่กัน ก็ปรากฏว่า ไปเจอสถานที่ที่หนึ่งนะ เป็นสถานที่ที่ ร่มรื่นนะร่มรื่น วันนั้นเป็นวันที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคือเป็นวันที่เราไม่ได้ ตั้งใจว่าจะไป หานะ ซึ่งมันพิเศษอยู่อย่างคือตรงกับเป็นวันที่สามกุมภาพันธ์ นะวันที่สามกุมภาพันธ์นี่เราก็คงจะรู้ว่าเป็นวันอะไรนะวันมหาปูชนียาจารย์นะสามกุมภาพันธ์นะ เราก็ไปเจอสถานที่ตรงเนี้ยนะ ปรากฏว่าพอไปเจอปุ๊บ เห็นสถานที่เนี่ยมันร่มรื่นนะร่มรื่นก็ ตัดสินใจนะเซ็นสัญญานะเซ็นสัญญา ซื้อ นะเซ็นสัญญาซื้อกันนะก็เซ็นสัญญากันคืนนั้นเลยนะคืนนั้นเลยนะ ก็ เราเซ็นสัญญากัน ซื้อพื้นที่พื้นที่ผืนแรกนะที่จะเป็นวัดถาวรของเราเนี่ยนะก็ตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์นะ หลังจากนั้นก็ญาติโยมก็มาช่วยกันนะ มาช่วยกันพัฒนานะช่วยกันพัฒนาแล้วก็มาช่วยกันดูแลนะ ซึ่ง ที่วัดของเวสเทิร์นออสเตรเลียนี่ นะก็จะใช้อาศัยญาติโยม มาเป็นอาสาสมัครนะมาเป็นอาสาสมัครนะ เราก็ใช้เวลาในการพัฒนานะบุคลากรคือญาติโยมของเราเนี่ยแหละนะมาเป็นเจ้าของวัดนะมาเป็นเจ้าของวัดมาช่วยกันตั้งดูแลสวนนะดูแลทำความสะอาดพื้นที่สถานที่อะไรต่างๆเหล่านี้นะ จนกระทั่ง ใช้เวลาในการ ดูแลสถานที่พัฒนาคน พัฒนาสถานที่อะไรต่างๆเนี่ย จนกระทั่ง เวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดปี นะ เวลาเราคุยเนี่ยอยู่เหมือนกับว่ามันแป๊บๆนะ แต่เวลาผ่านไปเจ็ดปีปั๊บเนี่ยนะ คนเราเนี่ยก็ เริ่มมากขึ้นนะเริ่มมากขึ้นนะเริ่มมากขึ้นก็ทีนี้ก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็มีทั้ง ชาวโลโก้ก็คือชาวออสเตรเลียนะเขาก็มาปฏิบัติธรรมกันนะ ผ่านไปเจ็ดปีนะผ่านไปเจ็ดปี เราได้ขยายพื้นที่นะจาก สิบสองไร่ นะ ผ่านไปเจ็ดปีแล้วก็ขยายที่เพิ่มนะ เพิ่มอีก สิบสองจุดห้า ไร่นะคือปัจจุบันนี้สถานที่ของเราเนี่ยพร้อมสำหรับรองรับนะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่นะยี่สิบห้า ไร่ ผ่านไปสิบปีนะสิบปีเรามีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่สำหรับรองรับการเผยแผ่นะ งั้นเราจะมองว่าการทำงานเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจาก ผู้ที่เสียสละนะคือคนไทยนะผู้ที่เสียสละนะเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์นะผ่านไปสิบปีปุ๊บเนี่ยเรามีสถานที่สำหรับรองรับการเผยแผ่นะปัจจุบันเนี่ยเราก็มี การเผยแผ่ไปสู่ใจของคนท้องถิ่นนะเราก็มีการปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์นะทุกวันเสาร์ ตั้งแต่การเผยแผ่ งานเผยแผ่เนี่ย จะประสบความสำเร็จนะจากประสบการณ์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ บางทีเนี่ยเราพยายามที่จะเข้าไปหาเขาเนี่ยนะพยายามที่จะไปหาเขาแต่ว่า เขา เหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างปิดกั้นอยู่นะระหว่าง วัฒนธรรมนะ ซึ่งเป็นการยากที่เราจะเอา ความเป็นพุทธนะแล้วก็ ธรรมชาติของชาวพุทธเนี่ยจะไปให้กับชาวที่ ชาวท้องถิ่นเนี่ยนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกั้นอยู่นะ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งนะมีชาวออสซี่เนี่ยนะเข้ามานะเข้ามาเรานะ เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขารู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมแบบเราเนี่ย ตอบโจทย์นะตอบโจทย์ทำให้เขารู้สึกว่าเออการปฏิบัติธรรมมันง่ายนะไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนกับที่เขาเรียนมานะดังนั้นพอเขามาปฏิบัติธรรมปั๊บเนี่ย เขาเป็นจะช่วยเป็นกระบอกเสียง กระบอกเสียงให้เรานะ หลังจากที่เขาเอาเรื่องราวของเราเนี่ยไปลงที่ Facebook ของเขาเนี่ยนะไปลง Facebook ของเขาเพื่อนๆของเขาที่เป็นชาวออสซี่ด้วยกันเนี่ยนะได้ติดติดตาม Facebook เนี่ยนะหลังจากนั้นมาเนี่ยเขา พรรคพวกเพื่อนฝูงก็มากันนะมากันนะ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องไปวิ่งไปหาเขานะปัจจุบันเนี่ยเขาหากันมาเองนะ อย่างเช่น คนที่มาปฏิบัติธรรมกับเราเนี่ยนะพอเขาเห็นว่าเออการปฏิบัติธรรมแบบเรามันง่ายมัน อ่ามันสบายนะเขาก็ไปชวนแม่เขามานะแม่เขาเนี่ยนะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมาประมาณยี่สิบปี นะประมาณยี่สิบปี พอมานั่งกับเราปั๊บเนี่ย เราบอกว่าให้วางใจที่ศูนย์กลางกายนะที่กลางท้องเนี่ย นะเขาก็ทำนะเออ พอทำเสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าเออ เนี่ย ปกติเขาฝึกมายี่สิบปีเนี่ย เขาถูกฝึกให้ วางใจอยู่ตรงเนี้ย นะสมองเนี่ย วางใจที่หัวเนี่ย พอก็บอกว่าพอ พระอาจารย์บอกว่าให้วางใจที่ศูนย์กลางกายปั๊บเนี่ยเขาบอกเออ มันทำแล้วมันง่ายมันเห็นผลนะเห็นผลนะ ดังนั้นลูกชายก็เลยมามากระซิบบอกว่าเนี่ยตั้งแต่แม่ก็มาฝึกฝึกกับเราเนี่ย แม่ก็ทิ้ง วิธีการเก่าๆที่เขาเรียนมาเนี่ยทิ้งไปเลยนะมาฝึกแบบเรานะมาฝึกแบบเรา งั้นปัจจุบันเนี่ยเขาฝึกวางใจที่ศูนย์กลางกายแบบที่หลวงปู่ท่านสอนเนี่ยนะ เขารู้สึกสบายนะรู้สึกสบายนะ หรือว่า คนอื่นๆเนี่ยพอได้มารู้จักกับว่าศูนย์กลางกายเนี่ยนะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าการวางใจหรือฝึกสมาธิเนี่ยมันจะ อยู่ที่สมองนะใจของเขาเนี่ยคืออยู่ที่สมองนะนะแต่พอเราบอกว่าเออใจเนี่ยอยู่ที่ศูนย์กลางกายมาวางที่ศูนย์กลางกายกลางท้องเนี่ยเขาเออรู้สึกว่าเออพอทำแล้วมันสัมผัสได้นะ เหมือนกับว่า เขาได้ชิม รสอะไรบางรสที่เขาได้ชิมแล้วรู้สึกว่ามันสัมผัสได้นะสัมผัสได้นะ มันจึงง่ายนะมันจึงง่ายนะ งั้นแต่ละคนแต่ละคนที่ได้สัมผัสมาเนี่ย พอบอกให้เขาจดศูนย์กลางกายเนี่ยแปลกนะฝรั่งเนี่ย เขาจะง่าย <laughs> นะเขาจะได้ง่ายอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกอ่ะเขาหลวงพ่อท่านบอกนะฝรั่งก็จะง่ายเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะพอบอกว่าศูนย์กลางกายปั๊บเขาจดศูนย์กลางกายปั๊บเขาสัมผัสได้นะ ดังนั้นจึงพระอาจารย์จึงมีความมั่นใจว่าเราเนี่ย เราไปไหนเราไม่ต้องกลัวนะเราไม่ต้องกลัว เรามีหลักวิชานะเราไม่รู้เรื่องอะไรแต่เราบอกว่าศูนย์กลางกายเนี่ยนะให้เขาจุดศูนย์กลางกาย แค่นี้นะเราก็มั่นใจในการเผยแผ่แล้วนะเราไม่ต้องกลัวว่าเราภาษาอังกฤษเราจะไม่ดีนะ กลัวว่า <laughs> เราจะคุยแล้วเขาไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยแค่ให้เราใจสู้นะให้เราใจสู้แล้วก็เรามีหลักวิชานะหลักวิชาคือศูนย์กลางกายนะแล้วก็มีครูบาอาจารย์แค่นี้ เราก็สามารถจะเผยแผ่ได้นะงั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ฝรั่งที่เข้ามาเราเนี่ยเขาต้องการความผ่อนคลายนะต้องการความผ่อนคลายดังนั้น ทฤษฎีอะไรต่างๆที่เราร่ำเรียนมามากๆเนี่ยเวลาพอถ่ายทอดเขาจริงๆเนี่ย เราอาศัยความผ่อนคลายความสบายถ่ายทอดแบบง่ายๆสบายๆนะให้มั่นใจว่าเรามีศูนย์กลางกายของพระเดชคุณหลวงปู่ มีหลักวิชานะแค่นี้เราก็สามารถทำงานเผยแผ่ได้นะ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยกลุ่มหรือว่าทีม ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย จะมากขึ้นทุกวันนะมากขึ้นทุกวัน มีอยู่คนหนึ่งนะ ตัวเองมาแล้วตัวเองมานะพอรู้ข่าวปั๊บและได้มามานั่งปฏิบัติธรรม จากนั้นไปชวนพี่สาว ชวนพี่สาวมา พี่สาวพอมาปฏิบัติธรรมปุ๊บเออดีนะพี่สาวก็ไปเอาลูกสาวมา <laughs> ไปเอาลูกสาวมาลูกสาวมาก็ปฏิบัติธรรมเออ ปัจจุบันเนี่ยมีทั้ง พี่ชายน้องชายลูกสาวนะแล้วก็บางคนก็เอาลูกเอาหลานมานะงั้นจากปากต่อปากนะจากปากต่อปาก มันทำให้การปฏิบัติธรรมไปสู่ชาว โลโก้หรือว่าชาวออสเตรเลียจริงๆเนี่ยมันเริ่มที่จะ มีสัญญาณที่ดีนะมีสัญญาณที่ดีนะ แล้วก็มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ประกอบกันหนึ่งสถานที่ของเราพร้อมนะพอเข้ามาปั๊บเนี่ยเนื่องจากที่ในวัดของเราเนี่ย มัน เป็นเหมือนกับคล้ายๆวัดป่านะ <laughs> มันมีต้นไม้มีอะไรต่างๆมากมายก็คนเข้ามาปั๊บมันมีสัมผัสถึงความเย็นนะความเย็น ทีนี้พอได้มาปฏิบัติธรรมนะ มาปฏิบัติธรรม จากบรรยากาศภายนอกนะที่มันสงบร่มเย็นพอมาเจอการปฏิบัติธรรมที่สงบร่มเย็นภายใน ซึ่งเขาสามารถสัมผัสได้จากการวางใจที่ศูนย์กลางกายเนี่ยมันจึงยิ่งเหมือน เป็น เป็นสิ่งที่เกื้อกูลกันนะดังนั้นสัปปายะทั้งสี่นะอย่างเช่นสถานที่นะอาหาร ธรรมะบุคคลอะไรต่างๆเหล่านี้นะสัปปายะสี่ของเราเนี่ยถือว่าพร้อมนะถือว่าพร้อมดังนั้น ในการออกไปทำงานเผยแผ่ต่างประเทศนะกว่าที่จะ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดปีนะสิบเจ็ดปีนะสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาก็ ทำให้เห็นถึง การพัฒนานะในการที่จะทำงานเผยแผ่เนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องใช้จริงๆก็คือการทุ่มเทนะ ทุ่มเทนะกว่าที่จะ ปลูกศรัทธานะ ตั้งแต่ศรัทธาคนไทยที่อยู่เนี่ยนะที่อยู่ สถานที่นั้นอยู่แล้วเนี่ยให้เขามีความศรัทธามั่นคงในในพระพุทธศาสนาในครูบาอาจารย์ก็ต้องใช้เวลาในการที่จะให้เขาได้ศึกษาได้ปฏิบัติธรรมนะดังนั้น เราจะต้อง ได้ทุ่มเทเวลานะดูทุ่มเทเวลาในการที่จะ ปลูกฝังให้ญาติโยมซึ่งเป็นคนไทยที่ เข้าใจเรื่องบุญเรื่องการบริจาคอยู่แล้วนะดังนั้นคนไทยที่ ช่วยกันสร้างวัดถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละนะผู้ที่เสียสละนะดังนั้น จากโครงการถวายต้นสมบัตินะจักรพรรดิให้กับ วัดสาขาต่างๆนะเพื่อช่วยในงานเผยแผ่เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นการ ให้กำลังใจนะให้กำลังใจนะและก็เปิดโอกาสให้กับญาติโยมทุกๆคนได้มีส่วนในการ ได้บุญในการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกนะ เปิดโอกาสให้ทุกพวกเราทุกคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปทำงานเผยแผ่ต่างประเทศเนี่ยได้มีส่วนในบุญนั้นๆด้วยนะดังนั้น ทุกๆปีเวลา จะเจ้าวาดจะกลับมารับต้นสมบัติเนี่ยเจ้าวาดทุกองค์จะรู้สึกดีใจนะดีใจ นะ ไม่ใช่ดีใจเพราะมาได้รับปัจจัยนะดีใจที่เราได้รับกำลังใจนะกำลังใจ ที่สุดก็คือกำลังใจจากหลวงพ่อนะที่ท่านเป็นห่วงนะ ประการที่สองคือดีใจที่ ญาติโยมทั่วโลกได้มาช่วยเป็นกำลังใจนะช่วยเป็นกำลังใจ ในการที่จะช่วยกัน ให้พระอาจารย์ทั้งหลายที่ออกไปทำงานเผยแผ่เนี่ยได้มีกำลังใจนะดังนั้นงานเผยแผ่พระพุทธศาสนานะ จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องได้รับความ ช่วยเหลือจาก ทั้งภายในและต่างประเทศนะงั้นพวกเราทุกคนที่ได้ รับทราบโครงการนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญพิเศษของเรานะโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลา ออกไป ทำงานแบบพระอาจารย์นะเราก็สามารถที่จะได้มีส่วนในบุญนะที่พระอาจารย์ทั้งหลายท่านได้ออกไปทำงานกันเนี่ยนะดังนั้น บุญนี้ก็ขอให้พวกเราอย่าได้นะดูเบาแล้วก็อย่าได้พลาดนะจะได้มีส่วนในบุญทุกๆบุญที่พระอาจารย์ทั้งหลายท่านได้ไปปฏิบัติหน้าที่กันนะดังนั้น วันนี้ก็ ก็ขอเอาบุญที่ไปทำงานต่างประเทศมา ปัจจุบันก็ สิบเจ็ดปีนะสิบเจ็ดปีก็สร้างวัด ได้ หนึ่งวัดนะก็ให้พวกเราได้ทุกๆคนได้มีส่วนในบุญนี้ด้วยนะเจริญพร